<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ background ก็อาจจะมีของนะคะทุกคนมีกระเป๋านะก็จะกบก็จะเอาพวกแบบว่าเสื้อผ้านะส่วนมากเวลากบกลับเมืองไทยส่วนมากกบก็จะเอาเสื้อผ้าที่กบแบบ ใส่ใส่แล้ว แบบว่าแบบรู้สึกว่าเออยังไงมันที่นี่มันยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะทุกคนกบก็ทยอยเอาเสื้อผ้าที่แบบมันยังใหม่อยู่เราไปด้วยนะทุกคนวันนี้ก็จะไปซื้อของเพิ่มนะทุกคนก็อยากจะมาคุยให้ทุกมาคุยกับทุกคนก่อน อันนี้ก็วันนี้ก็จะไปจะต้องไปซื้อวิตามินเพิ่มนะเพราะว่า น้องสาวนะว่าจะซื้อไปถวายหลวงพี่ด้วยวิตามินเพราะว่าวิตามินตัวเนี้ย จะซื้อไปให้น้องจอยอ่ะแต่ว่าน้องจอยบอกว่าหลวงพี่ท่านก็ฉันเหมือนกันเพราะว่าท่านแบบเรียนเรียนหนักช่วงนี้หลวงพี่ เรียนหนักก็เลยแบบว่าเออจะไปซื้อวิตามินเพิ่ม ก็จะไปซื้ออ่ะ snack ไปซื้อคือไปจะไปซื้อของเพิ่มที่ร้านตลาดอ่ะ เกาเออตลาดฝรั่งแล้วก็จะไปตลาดเกาหลีทุกคนดูท้องฟ้าขนาดนี้เวลาสี่โมงคุณอำนาจมารอแล้วค่ะดูท้องฟ้าสิคะทุกคน ร้อนมากอากาศแบบสุดๆท้องฟ้าที่นี่ ดูแดด สวัสดีครับ <laughs> นี่ทุกคนเรามาถึงwalmarแล้วนะโหแดดสุดๆเวลาตอนนี้สี่โมงสี่สิบนะคะตอนเย็น อากาศคือร้อนสุดๆโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะทุกคนกบอยู่ในแผนกชีส กบอยู่แผนกชีสกับพวกอันเนี้ยทุกคนเห็นไหมที่เขาแบบว่าที่คนนิยมชอบกินมากเห็นมันอยู่ในใน ใน YouTube ไปช่วงหนึ่งแบบกินชีสอ่ะทุกคนแบบเนี้ยมีแครกเกอร์มีชีสมี พวกแฮมพวกอะไรต่าง
สามรสชาติลองไหม
ๆฮะ
สามรสชาติไปลองไหม
ไม่มันใหญ่เกินไป ทุกคนนี่ไง พวกแบบเนี้ย
ดูสิพิเศษตัวไหน
ทุกคน อันนี้มันแบบนี้เป็นปาร์ตี้ไงเอากิน
อ๋อมีมีแค่แซลมอนเออยังไม่มีเนื้อ
อือฮึ
เออยังไม่มีเนื้อ
อันนี้ทุกคนแบบเนี้ยที่เขาห่อชีสอ่ะ เห็นไหม มีแบบหลายแบบหลายอะไรมะกบก็เลยแบบว่า เออซื้อไปกินดูซิแต่กบมีแครกเกอร์อยู่ที่บ้านอยู่แล้วไง ก็เลยซื้อไปแผ่นหนึ่ง ไงมีหลายรสชาติ เอาไปห่อ กบมีแครกเกอร์แต่กบเอาจะเอาไปห่อกับไอ้นี้ชีส ที่แบบว่าคนนิยมกินช่วงนึงอ่ะกบเห็นโอ้โหทุกคนแบบว่า ไปตามหา ไปตามหา กบก็เลยอุ้ยน่าสนใจมากเลย น่าสนใจน่าสนใจคุณอำนาจก็ยัง คุณอำนาจก็ยังยืนดูอยู่ มันมีโซนชีสทุกคน
ชีสชีสแบบไหนชีสไปบ้านแบบไหน
เออหนูไม่ตอนแรกว่าจะซื้อ
แบบนี้ ไม่ใช่
ตอนแรกกบจะซื้อชีสเป็นก้อนๆแบบนี้ทุกคน
เออ ไปบ้านนะ
ไปเมืองไทยแต่ว่าดูแล้วในแมคโครบ้านเรามีเพียบเลยชีส
เออ
อืม
ไม่รู้หรอก
นานาชีสอู้อันนี้ชีสอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้
โอเคปะไปกันต่อ
ดูชีส
ว้าไม่เอา
ดูชีส
ไปไป
แล้วแต่
นี่ก็จะเป็นแผนกขนมปะตรงไป ขนมเพียบ ทุกคน
ที่แจกเรียนที่
ผมก็มาแผนกเนื้อ ซื้อเนื้อนิดหน่อยทุกคน นี่อันนี้ก็แผนก อันนี้ก็แผนก
มาเลยนะโอ้ยเดี๋ยวเถอะ
<laughs> แผนกปลาแซลมอนนะคะทุกคน ได้ตีนไก่ไปแพ็คหนึ่ง ไม่ค่อยได้ซื้อซื้อไปก็ไม่ไม่ค่อยได้กินช่วงนี้ไปมาดูทางนี้หนูจะเอาอันนั้นสองอันหนึ่งโหนี่ก็จะเป็นพวกแฮมใช่ไหมแฮมใช่ไหมที่รักพวกแฮมใช่ไหมเนี่ยที่รักโหเยอะแยะเลยแฮม
เนื้อแฮมคือแฮมนะ ก็กับกับเอาแบบ
แฮมเป็นก้อนๆเมื่อก่อน เมื่อก่อนมาแรกๆก็ตื่นเต้นเนาะ หลังๆมารู้สึกเอออ๋องั้นๆน่ะ ไม่ได้รู้สึกอะไรสักเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น กุ้งปลาหมึก ว่าจะเอากุ้งไปอันหนึ่ง ห้าเหรียญกว่า จริงๆอ่ะกบไม่สังเกตไหมกบไม่ค่อยได้ซื้อนะ ส่วนมากกบจะซื้อที่ Costco ถุงใหญ่ๆ แต่ว่า แต่ว่าไม่แบบไม่อยากจะซื้อใหญ่ๆทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวก็กลับบ้านเราละไม่อยากจะซื้อเยอะ ทุกคนขนาดซื้อพริกไทยดำยังต้อง ยืนเลือกประมาณห้านาทีได้ กับภาษา black pepper ซื่อๆโอ้ยคนนี้ยังเลือกของแบบ โอ้ยบ่อยากจม กระดาษห้องน้ำทุกคน
ยกให้นะ
อืมเหลนดีนะ
อุ้ยนะอะไร
โอเค นี่กบได้อะไร กบได้น้ำทุกคนกบได้ของหลายอย่างได้น้ำ เมื่อกี้นะ พอดีน้องสาวโทรมานี่กบจะเอาไปเมืองไทยนะทุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะกบชอบกินอยู่แล้ว ตอนแรกอ่ะ คุณอำนาจซื้อมากินของเขาแต่กบเออกินเออก็เลยจะซื้อไปแค่สองห่อน้องสาวบอกว่าอยากได้ช็อกโกแลตก็เลย ครั้งก่อนซื้อไปเอาแบบไม่มีใครกินเท่าไหร่ ก็เลยซื้อไปคนละหนึ่งชิ้นพอ เออชี่อัลมอนด์ โอเค แล้วก็ขนมปัง
Special อ๋อเอา special
ฮะ
special
โอ้ my goodness อีหยิบมาผิดทุกคน หยิบมาหนึ่งผิดไป คุณอำนาจไปเปลี่ยนให้ กบก็นึกว่ากบหยิบมาถูก อันนั้นมันขมมากเกินไป เอาธรรมดา คุณอำนาจไปหยิบมาให้เพิ่ม ซื้อนมไปด้วยทุกคน อ๋อโอเค ทุกคนเราไปจ่ายตังค์แล้วเราไปร้านเกาหลีต่อค่ะทุกคนจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเก้าสิบสองเหรียญนะไปเราไปร้านเกาหลีกันค่ะจ๋า Walmart กบออกมาจากข้างนี้นี่ โคเรียทาวอยู่ตรงนี้ ใกล้กันนิดเดียว แล้วเราจะไปโคเรียทาวกันนะคะทุกคนโคเรียทาวทุกคนเชื่อไหมว่ากบอะเดิน Walmart เป็นชั่วโมง คิดดูหกโมงแล้วอะตอนที่เราออกมาสี่โมงสี่สิบ สี่โมงสี่สิบนะทุกคน แต่ตอนนี้หกโมงอะเดิน Walmart ชั่วโมงกว่าเลยนะที่รัก โอเค เราไปหาที่จอดเราเข้าไปซื้อของนิดหน่อยค่ะคนมีร้านทำผมด้วยนะที่นี่ ร้านตัดผมของคนเกาหลี ร้านทำผมคุณพี่สาวคุณอำนาจเคยมาทำที่นี่แหละแล้วว่าตัดผมสวยเอาบอกว่าคนเกาหลีตัดผมสวย ดาราเปล่าไม่ใช่ ไม่รู้อุ้ยนี่เหมือนลิซ่าเลย
โอ้ยมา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 
เนี่ยเหมือนลิซ่าแต่ใช่เปล่าไม่รู้ไปเอาไปข้างในกัน
อา อาหารกลายเป็น
ฮะ อีสแลนด์
อาหารคนเกาะๆเข้าใจไหม
คนกบจะซื้อเป็นแบบนี้ มีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัว แต่ทุกคนเอาแบบนี้ดีกว่า อันนั้นเรากินไม่หมด แบบนี้ดีกว่า คือเขาทำให้เป็นแบบนี้ นี่มีซอส มีอะไรแบบนี้ ที่แล้วก็เรียกพนักงานมานะในหนูถ่ายคลิป
เขามาแล้วเขามาเขาไม่ได้
เราจะเอาอันไหนกันแน่ อันนี้เนาะ ที่รักเอานี่เนาะ บีบโกกี้เนี่ย เมื่อกี้กบสั่งเอง นี่ เอาหนึ่งพาว one pound ในราคาของเราสิบสองเหรียญนะทุกคนจริงๆพาวหนึ่งกบจะเอาสิบเหรียญแต่เขาตักมานิดหน่อยเกินไม่เป็นไร เราไปดูกิมจิกันนี่ไหนดูดิ นี่ค่ะสิบสองเหรียญโอ้นี่กบก็เอายำสาหร่ายมาด้วย เป็นนี่ซีวีสลัด
นี่ fresh fresh kimchi
ฮะแล้วแล้วนี่ล่ะ
อันนี้ fresh สดอันนี้เก่าโอ้โอ้แฟนซี
no no ไม่เอาเปรี้ยว
นี่มันเขียนว่าดูราชการก็กี่ละ
ไงผักที่เราไม่โอ้โหต้องแปดเหรียญแต่เขามีผักหลายอย่าง มีนี่ด้วยปลาหมึกเขาเรียกว่าเครื่องเคียง เครื่องเคียง เครื่องเคียงเกาหลี
กินผักไหมนี่ผักก็โอเคนะไอ้หอมมั้งเอาว่า
อันนี้มันเป็นอะไรผักแป้นปะ ไอจะกินเหรอ
แล้วเป็นเด็กตรงมา
ก็จะเป็นอย่างนี้ตลาดเกาหลีทุกคน นั่งไงในตะกร้า นี่ตลาดเกาหลีก็จะมีเมื่อก่อนมีแบบนี้เพียบเลยมีอันนี้
เอาเลยไหม
ไม่ yes ต๊อกบกกีเป็นชีสเป็นอะไรซื้อไปต้ม นี่แบบนี้ ตอกตอกตอก
ผมที่ตะกร้า
อ่ะไม่ไม่พอแล้ว นี่ไง
ไข่ไข่ไข่
นี่ไง นี่ไงพวกเราซื้อไปไหม เออไปก็ได้นะ มีใครกินไหม ไอศครีมมี banana มีสตรอเบอรี่ มีมะม่วง ผมจะเอานี่ไป ไป แค่นี้ทุกคน กี่ถุงยี่สิบแปดเหรียญ โอเคไป ทุกคนเมื่อกี้ไป walmar เก้าสิบกว่าเหรียญ โอ้ยดูสภาพผม แล้วก็มาร้านนี้ยี่สิบแปดเหรียญโอเคบ๊ายบายทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายคุณอำนาจ <laughs>